สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า
วันนี้แยกกันน้องสองสาวให้ห้าปลาแตก อันนี้เสียงแหบเสียงแหงพ่อแม่พี่น้องจ้าเบ้าดุ
เป่าดูหลาย
มื้อนี้พวกเฮาแยกกันน้องสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าเก็บผักกระเดาฝรั่งพ่อแม่พี่น้องจ้า
กำลังตุมูตมีนะคะ
ฟังแต่ว่าผักกระเดาฝรั่ง
ฝรั่งฟังแต่คำว่าฝรั่ง
ฟังแต่คำว่าฝรั่งก็
พูดได้เบิด
แซ่บ
ไป
เมื่อแล้ว
ไปเฮาต้องไปแยกกันไปทำมาหากินนะ ไป
เก็บ เก็บลงไปพูละฟังน้องก็อยู่ฝั่งซ้ายเอื้อยอยู่ฝั่งขวาพ่อแม่พี่น้องจ้า
คนละฟังเลยจักหน่อยก็มาปนกันมุนอุ่ยปุ๋ยคือเก่าล่ะพ่อแม่พี่น้อง
จะได้กระเทิบกระเทิบเข้ามาว่าน้ำกันคือเก่าจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาเลยจ้ามันเริ่มเก็บไปเลยบัดทีนี้พี่น่ะยอดกำลังอวบๆอ่อนๆจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่งวิวทิวทิวทัดไปน้ำนะจ้าเด้อพุ่นปลาแกเขียวมัดอุ้ยสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งผักติ๋วกันผักติ๋วฝรั่งว่าสิเจอใส่ผักบุ้งฝรั่งอันสะเดาฝรั่งพะนะอันเจิดมาใส่พาพี่น้องมาเบิ่งอันหญ้าตีนตุ๊กแกตินี่เออเพียจะแม่นเพิ่นงามหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหญ้าตีนตุ๊กแกนี่เอาไปทำแกงอ่อมเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง กินใจเย็นกินปีที่แล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องแซ่บอยู่จ้ะพุ่นน่ะหญ้าตีนตุ๊กแกพ่อแม่พี่น้องเห็นแล้วก็เก็บก่อนพูนแล้ว คือส่งอ่อนๆจะไปอ้อมใส่กันพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นหยังดอก พี่เหนื่อยผมอึดแต่แนวสิเก็บกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพี่น่ะเป็นกอเป็นกออยู่พี่น่ะใจเก็บเอาแต่ยอดๆเพิ่นดอกจ้ะพ่อแม่พี่น้องนี่เด้อค่ะเด้อหญ้าตีนตุ๊กแกพ่อแม่พี่น้องจ้ะมันอวบมันอ่อนจังสี่แล้วจังเป็นตะออมแน่นี่พุ่นน่ะก็สิว่าหญ้าตีนตุ๊กแกนี่เวลาจับเพิ่นเพิ่นก็เกาะน้ำเฮาพ่อแม่พี่น้องจ้ะเกาะเหนียวหนึบเลย <laughs> เขาถึงได้เอิ้นหญ้าตีนตุ๊กแกเนาะจ้ะเนาะพี่จ้ะพุ่นน่ะผักติ๋วฝรั่งผักติ๋วฝรั่งกับสับลาบอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยผักติ๋วฝรั่งอันนี้หญ้าตีนตุ๊กแกเด้อจ้าเด้อพุ่นน่ะพุ่นน่ะคักแท้เด้จ้ะเอาต่ำแต่กล่องเจ้าของมาเบิ่งอันนี้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ผักติ๋วฝรั่งนะจ้ะเด้อ อันนี้เก็บผักติ๋วฝรั่งจะสิเก็บเอาเป็นออมใส่กันพ่อแม่พี่น้องจ้าส่งอวบแท้พุ่นนะ ผักติ้วฝรั่งจ้า นี่พุ้นนะ เลือกเอาแต่ยอดอวบๆ เพิ่น จอยน้ำมานำ เพราะว่าจอยคอแหบคอแห้ง พ่อแม่พี่น้องจ้า เก็บเอาแต่ยอดๆ มัน ปลายๆ มันนี่ พุ้นนะ ผักติ้วฝรั่งสวยงามอีหลีจ้า พ่อแม่พี่น้อง เอาบักหอยจับอยู่เทิงใบ เอาไปออกไปจ้า ฉันจะเอาผักติ้วฝรั่ง ออกจากผักติ้วฝรั่งแล้วก็จะพาไปเก็บสะเดาฝรั่ง พ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้นนะ เก็บเอาแต่ยอดอ่อนๆ พุ้นนะ พุ้นนะจ้า นี่คือผักติ้วฝรั่งนะจ้าเด้อ จะเป็นแบบนี้จ้ะ พอแล้ว เก็บเอาอย่างละนิดละหน่อย เอาไปอ่อมใส่กัน พุ้นน่ะ หญ้าตีนตุ๊กแกข้างในพุ้นก็บ่จักอึดจักอยากสับหลาบอยู่ แต่ว่าเก็บเอาส่ำนี้ก่อน ถุงมือมีก็ไว้ในกระต่านี่ล่ะ ให้กระต่ามันใส่ พ่อแม่พี่น้องจ้า เจ้าของก็ใส่มือเปล่าเอา <laughs> คักอยู่เด้อ พุ้นย่างเข้าไปห้อยข้างในแล้ว คักจ้ะดอก มาเก็บเอาอันยอดสะเดาจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า นี่คือยอดสะเดาฝรั่งเด้อจ้าเด้อ จะไปกินกับลาบหมู <laughs> กินกับก้อยก็สิแซ่บ พุ้นแล้ว หาอ่านกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ มา บัดนี้ เก็บเอาพี่ บ่ได้ไปปีนเอานำต้นใหญ่ๆ มันดอกจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า มาเก็บเอานำต้นน้อยๆ มันซะก่อน เพราะว่าต้นใหญ่ๆ เพิ่นนั่นกำลังบานคือกันจ้ะ มื้อหน้าจั่งสิพาไปเก็บเด้อจ้าเด้อ เก็บเอายอดอ่อนๆ มันนี่ก่อน เอายอดอ่อนก็อ่อนโพด สะเดาฝรั่งอ่อนๆ จ้า บ่นี่ โอ้ นี่ก็หญ้าตีนตุ๊กแกเก็บมาพร้อมกันเลย เห็นหยังก็สิเก็บเอามื้อนี้ ขม เรื่องขมนี่ขมดีขนาด พ่อแม่พี่น้องจ้า ขมตาบิดตาเบี้ยว แต่ว่าจอยก็มักกิน ชอบกินสะเดาจ้ะ <coughs> สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะจ้ะเนาะ อยู่บ้าน บ้านย่าเฒ่าเพิ่นสิปลูกอันแบบว่า มีสะเดาหวานนำ พ่อแม่พี่น้องจ้า เวลาไปกิน มาเก็บมากินกับลาบ มันบ่มีความขมเลยว่าซั่นเถาะ สะเดาหวานน่ะ กินแซ่บอยู่จ้ะ แต่ว่าจะมากินสะเดาขมมากกว่า ยอดอ่อนๆ เพิ่นน่ะ เก็บไปแกงแทนขี้เหล็กพ่อแม่พี่น้องจ้า เก็บไปแกงแทน ใส่แทนขี้เหล็กได้เลยล่ะนี่ ไม่ต้องไปง้อใบ ไม่ต้องไปง้อขี้เหล็กกระป๋องแล้วจ้ะ เอาสะเดานี่ไปแกงแทนเลย แซ่บคือกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ใช้แทนกันได้จ้า อ๋อ เหยียบไม้มาตีหน้าแข้งเจ้าของซะละ นี่จ้ะ หน้าตาของสะเดาฝรั่งก็จะเป็นแบบนี้แล้วจ้ะเด้อ เอาไปใช้แกงแทนใบขี้เหล็กก็ได้จ้า พุ้นแล้วเห็นบ่นี่ เก็บแป๊บเดียวก็ได้ อย่างละนิดละหน่อยเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง หญ้าตีนตุ๊กแก ฝรั่งนี่ เวลาเขาเห็นพวกเฮาเก็บผักไปกินนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เขาเจ้าทึ่ง เขาเจ้าว่าพวกเฮาน่ะรู้จักทำมาหากิน รู้ว่าอันใดมันกินได้ อันใดมันกินบ่ได้ ฝรั่งนี่เขาซื้อกินอย่างเดียวเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะอยู่เทิงห้างพุ้น ขนาดทะเลอยู่นำทะเลแตกสับลาบบางเทื่อเขาซื้อกินอยู่เทิงห้างพุ้น <laughs> เขาบ่ฮู้จักกัน บ่ฮู้จักเก็บกิน คือคนไทยเฮาเนาะจ้ะเนาะ จ้า ป่างามขนาดแม่พี่น้อง ผมเจ้าสิพามาถ่ายเบิ่งดอกไม้ พุ้นน่ะ ดอกหญ้าเด้นี่ เบิ่งงามคักหลาย สุดยอดอีหลี ช่วงนี้ต้นไม้นี่กำลังแตกยอดแตกใบจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สีเขียวสวยงาม ดอกไม้ป่ากะบานสะพรั่งเต็มป่าไปหมดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สวยงามอีหลี พอป่าไม้เริ่มเขียว ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดูดีไปหมดเนาะจ้ะเนาะ คือว่าละ เก็บกะเดาต่อบัดนี้ พาเบิ่งดอกไม้แล้วก็มาเก็บสะเดาต่อ พอแล้วจ้ะสะเดาพ่อแม่พี่น้อง จอยพาไปเบิ่งผักอย่างอื่นต่อ โอเคจ้ะ โอเค เดี๋ยวพาย่างหาเบิ่งเด้อ เบิ่งธรรมชาติไปนำ พุ้นน่ะจ้า ตีนตุ๊กแกนี่สับลาบอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง จะแม่นบ่อึดบ่อยาก เมื่อกี้นี่ย่างผ่านมานี่เห็นหอมป่าอยู่แวบๆ เบิ่งธรรมชาติไปกับจอยเด้อจ้าเด้อ แม่นหอมป่าบ่นี่ เขียวๆ นี่ หรือต้นหญ้า โอ้ หอมป่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่นแล้วจ้า แม่นแล้ว เพีย บู มาเก็บไก่อัน ห้อยหมา โอ้ย หอมป่า หอมป่าอวบๆ จ้า คิดเบิ่งอะ ป่าหนึ่งป่าหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง มีหลายสิ่งหลายอย่างให้เก็บจ้ะ ผัก ผักติ๋วแน่ ผักติ๋วฝรั่งแน่ หอมป่าแน่ โอ้โห เจ้าแบบใดจ๊ะ พุ้นน่ะ นี่เห็นบ่นี่ ยอดกระถินจ้ะพ่อแม่พี่น้อง กระถินฝรั่ง เห็นบ่นี่ กระถินฝรั่ง พาพ่อแม่พี่น้องเก็บสะเก็บทราย เก็บไปซุอย่าง เฮ็ดหยังก็สิเก็บว่าติ เก็บไปหลายๆอย่าง เก็บไปอ่อมใส่กันจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พี้มาเบิ่งพี้ มาเกิดไก่ตำแย่แท้เนาะ เอ้ย นะ ใส่ละถุงมือพ่อแม่พี่น้อง ใส่ถุงมือจักบาทก่อน พุ้นน่ะต้นหอมน่ะ อู้ย จะแม่นอวบคักหลาย เขียวคักเขียวแน่ พุ้นน่ะ โพดหลาย ผักติ้วก็หลายพุ้น ทางพุ้น มาบัดเทื่อนี้ ใส่กล่องยึกๆ เอ้ย ใส่กล่องพุ้นนะ ใส่ถุงมือยึกๆ จักๆ อยู่เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ นี่ มาบัดเทื่อนี้ พุ้นน่ะ โอ้โห ลำต้นเพิ่นน่ะ อื้อหือ โอ้ย โคตรอวบเลย ได้รุ่นนี้ไปคั้นส้มนี่คักแจ๋วเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ โพดแล้ว อื้อหือ อวบดีขนาด ลอกจักบาทก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแหน่จ้ะ หอมป่า สมัดเลิศแท้ เรื่องอ้วนนี่ ทั้งพี้ พุ้นน่ะ อื้อหือ มาพี้ กอพี้จ้ะ กอพี้ เก็บไปยามใดก็บ่ได้ไปอ่อมจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องจ้า เอาไปคั้นส้มกิน คั้นใส่ส้มผักเบิด กินเบิด แต่ว่าคราวนี้สิเก็บไปอ่อม เพราะว่าได้ผักหลายอย่างอยู่จ้ะ พุ้นน่ะ หอมป่าจ้ะ หอมป่า เบิ่งต้นพี้คือจั่งอวบแท้ซั่นเด้ล่ะนี่ โอ้ย พี้นะ อื้อหือ สามต้นนี้ อื้อหือ พุ้นนะจ้ะ คักคัก มีอีกบ่คะ นี่ ต้องเบิ่งดีๆ จ้ะ ถ้าเบิ่งบ่ดีมันอาจสิคือหญ้า ต้นหญ้านี่แหละ เห็นบ่ เห็นบ่ล่ะ มีอีกบ่ มีอีกบ่ โอ้ ฟังทางพุ้น พุ้น ฟังทางพุ้น พ่อแม่พี่น้อง พุ้นไปกออยู่พุ้น พูดแล้ว โอ้ย ทางพุ้นก็หลายอยู่ มา มา เจ้าสิพามาเก็บเอาทางพี้จักหน่อย สองกอนี่ เพีย อื้อหือ ผักหอมฝรั่ง ผักเสี้ยนฝรั่ง จ้า แต่แนวสิเก็บอะ เออ มาดามย่างไปทางใดแล้วเนาะ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องสิเพลินๆ มันๆ ฟินๆ นำกันเด้อจ้าเด้อ พุ้นน่ะ เห็นบ่พุ้น เฟินๆ ฟินๆ ว่าติเฟินๆ นะจ้ะ ได้หลายอย่างอยู่กะตาจอยมื้อนี้ เห็นว่าก็เด้ โอ้ กอใหญ่แท้อีพ่ออีแม่ข่อย ต้นอวบขนาด พุ้นนะจ้า เห็นบ่พุ้น โอ้ กลิ่นหอมดีขนาดเลย ต้นฟันสิงโตอยู่ตะนะ เบิ่งแน่นี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง ต้นใหญ่ต้นอวบสวยงามอลังการจ้ะ ไฮ อันนี้ดอกฟันสิงโตเด้อจ้าเด้อ ฟันสิงโตสวยๆ ต้นหอมจ้า อ้าว แพทไปไสนอ ก็จังเงียบแท้นอน้องเอ้ย โอเคจ้ะ ไปนำหาน้องแพทกันต่อเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ มาเบิ่งเห็ด โอ้ย ซ่างบ่แม่นเห็ดกระด้างบ้านเฮานี่เนาะ พุ้นน่ะ <laughs> โอ้ย เจ้าก็พุ้นน่ะ แม่มันนี่ พุ้นน่ะ ข้างในพุ้นน่ะจ้ะ นึกว่าแม่นนั่น คือจั่งเห็ดนางรม เป็นแพเป็นแพอยู่เนาะจ้ะเนาะ พุ้นน่ะ อุ้ย แล้วจากนั้นเป็นนั่น เห็ดหางไก่งวง พ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้นน่ะ เป็นสันเป็นสันอยู่พุ้นน่ะ สุดยอดของเห็ดอีหลี อ๋อ ตำจะตำกล้อง พุ้นนะจ้ะ งามคักงามแน่พุ้น อุ้ย อะไรจะสวยเลิศขนาดนี้ เห็นเห็ดแล้วก็คิดฮอดเห็ด น่าได้เก็บนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง แต่เบิ่งอันเห็ดอันแข็งๆ นี่ได้ย่างอ้อมขอนก็ดีใจแล้วล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ โอ้ยนะ นี่ก็บ่มีเห็ดมีหยังดอก พามาเบิ่งขอนก็มีความสุขแล้ว มื้อนี้ตลกบ่ออกพ่อแม่พี่น้องจ้า คอแหบคอแห้ง <laughs> เว้าหลายคอแหบคอแห้งจ้ะ มาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า สิพามาเก็บอันอิหยังก็ล่ะ ยอดอ่อนๆ ผักชีล้อมจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เก็บเอาหลายๆ อย่าง ผักหลายๆ ชนิดเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ไปแกงอ่อม พุ้นนะจ๊ะ ผักชีล้อม ยาวๆ สวยๆ เด้อจ้ะเด้อ ผักอันนี้ฝรั่งเขาเจ้าก็รู้จักกินคือกันจ้ะพ่อแม่พี่น้อง จอยสิพาหาเก็บแล้ว จอยตั้งกล้องไว้นั่นละ สิพาพ่อแม่พี่น้องหาเก็บผัก เดี๋ยวจอยสิเอามาให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ มันมีแต่ยอดอ่อนๆ งามๆ แหม บ่เก็บก็บ่ได้ เดี๋ยวนอนบ่หลับพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มาดามเฮ็ดเสียไปไสนอน้องเอ้ย เออ เอิ้นใส่กันแล้ว มาพี้ มาพี้ <laughs> ไปลั่ง ทางพี้ละ มา ใช่ เป็นจั่งใดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ยอดผักชีล้อมงามๆ เด้อจ้ะเด้อ ผักชีล้อมค่ะ เบิ่งจ้ะ ใส่เบิ่งคักๆ ก่อน โอ้ย มาเบิ่งเด้อว่าเราได้หยังแหน่ มาเบิ่งเด้อ บวชแล้ว <laughs> เบิ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ยอดผักชีล้อมอ่อนๆ นะจ้ะ ได้ใส่ไปแกง ไปแกงอ่อมจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พี่ ต้นหอม สวยๆ งามๆ ของเราจ้า เบิ่งแน่นี่ สุดยอดอีหลี งามคัก แสงมันคือย้อนส่องไปทางพุ้นพ่อแม่พี่น้องจ้า แสงมันย้อนเด้อจ้าเด้อ จะหันกล้องใหม่จักบาทก่อน คือจั่งย้อนแสง หันไปหันมาจั่งใดกล้องก็คือจั่งส่งงวยไปจั่งใดก็ล้มเด้อนี่พ่อแม่พี่น้อง เอาล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ในกะต่าของเฮานี่ก็มีทั้งยอดผักติ้ว ผักสะเดา แล้วก็หญ้าไอ้ตีนตุ๊กแกเด้อจ้าเด้อ จ้า เก็บเล็มมาอยู่ สิเอาไปใส่อ่อมใส่กันจ้ะ แม่น อันนี้ก็ผักชีล้อม อันนี้ก็แต่หอมฝรั่งจ้ะ อ่อมใส่กันหมดเลย หนึ่งอย่าง สองอย่าง สามอย่าง สี่อย่าง ห้าอย่างพุ้นน่ะ ผักมื้อนี้ อุ้ย เลิศแท้เด้ อันไปเล็มเอายอดอันผักกระถินมันฝรั่งมาวงหนึ่งอัน ว้าย โตได้สีเขียวคักกว่าเก่า ตอนนี้ก็เริ่มเขียวแล้ว เอาฮอดยอดผักติ้วฝรั่งพร้อมมื้อนี้
เอาให้มันเบิดซุอย่างหั่นล่ะ
จะไปอ่อมใส่กันมันหมดโลดพ่อแม่พี่น้องจ้า
คักเนาะจ้ะเนาะ
มาแล้ว มาดามเม็ดมาแล้ว โอ้ย พุ้นน่ะ
เว้ย สวัสดีค่ะ โอ้ย สิมื่นตะลึดตะลึด
กล้องเราก็เป็นมั่วๆ มื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง
อ่ะ ของแพทย์ก็เป็น เพราะว่าหยัง อากาศนำ
โอ้
จ้ะ เป็นในอากาศนี่ อุ้ย
พุ้นน่ะ
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
พุ้นน่ะ กะต่าน้อย 100 ล้าน 1,800 ล้านเพิ่น พ่อแม่พี่น้องจ้า
เลิศเด้อ เอาให้ในยอดนั่นน่ะ อ่อนๆ นั่น
เอาก็เอา วนแล้ว นั่นละ ใจง่ายคือหยังนี่พุ้นน่ะ
ไปไปไป แพทกับพี่จอยก็สิฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะ
แม่นจ้ะ
พ่อแม่พี่น้องจ้ะ อย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยจ้า
จ้า
กำลังแรงใจ
โอ้ เบิ่งแหน่จ้ะ นี่แหละผักที่เก็บได้มานะจ๊ะเนาะ ผักห้าอย่าง ไปแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้ะ เฮงๆ รวยๆ รวยอย่างเดียว